เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 9:12 น.หมอชิดคนเดินทางน้อยลงหลังแห่กลับภูมิลำเนาแน่นวันนี้ขณะขนส่งเข้มมาตรการคัดกรองจัดที่นั่งเว้นระยะห่างตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุข 9:20 น.รองอธิบดีกรมการค้าภายในย้ำหน้ากากอนามัยยังมีจำหน่ายในร้านธงฟ้าที่เป็นร้านขายยา 9:36 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาปรับขึ้น50บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 22,740 บาทขายออกบาทละ 23,750 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 23,150 บาทขายออกบาทละ 23,250 บาท 9:41 น.สุพรอัฏฐาวงศ์สวนหมัดวิสารวิจารณ์รัฐบาลไม่แก้ปัญหาฝุ่นพิษภาคเหนือถามกลับเป็นสสเชียงรายหลายสมัยทำไมไม่ช่วยแนะอย่าบ่อนทำลายกำลังใจของหมอและพยาบาล ล่าสุด 9:55 น.อัตราแลกเปลี่ยนธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่31.65 บาทขายออก 32.65 บาท ยูโรอยู่ที่ระดับ 35.02 บาทต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ 38.12 บาทต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่ 4.59 บาทต่อหยวน เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup